อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตาม ช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ อามื้อนี้นะครับ ผมก็สิมา ติดตามเกี่ยวกับ โครงรถไถนานะครับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี เพิ่นมีโครงอัน อยุธยา โครง ชีพีบี หรือบางค่าเนี่ย มาดัดแปลงเป็นรถไถนา นั่งขับ รถไถเดินตามเออรถไถอัน น้อยนั่งขับจ้าวแรดดงนี่ได้บ่ว่าซั่น นะครับ ผมก็เลยสิมาเอามื้อนี้ พบกัน ตอนเย็นเด้อครับเด้อ ของวันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ครับ อ่าผมสิพาเบิ่งบรรยากาศนะครับบรรยากาศเดี๋ยวนี้ทั้งลานทั้งอูต่อรถไถ เดินตาม เป็นรถไถน้อยนั่งขับจ้าวแรดดง นี่แหละครับเต็มไปเบิดแล้วครับนี่เนี่ย เบิ่งบรรยากาศได้ครับเด้อ นี่ครับของไผจังหวัดใดอำเภอใด ตั้งแต่อุบลปราจีนบุรีรัมย์ยโสธร พ่อใหญ่ยโสธรกะ จะ ขึ้นฮอดอยู่ดอกมือเอื้อนมือเฮือนะครับเด้อทั้งพ่อใหญ่ยโสธร นะครับ เออเออเดี๋ยวสิพามาเบิ่ง นี่ครับงามงามครับนี่ เอาล่อ อุปกรณ์นิดนึงครับนี่ อ่าของพ่อใหญ่ทั้งยโสธรครับเนี่ย เอา เบิ่งนะครับเด้อ ดีใจว่าเห็นรถไถเจ้าของ นะครับอีหยังก็สีแสงก็เฮ็ดเบิดแล้วละ นะครับ ปั๊มไฮดรอลิก ก็เดินแล้ว เบาะแบะหลังคา นะครับ แฮนด์วาล์วหมู่เนี่ยครับ ล้อพุ่นนะครับเบิ่งดูพุ่นนะครับสมราคาเลยครับ นี่ครับ อ่าเบิ่งดูครับพุ่นนะล้อกลางป่าอย่างดี เบิ่งระบบไฟเลี้ยวไฟหยังดูพุ่นนะ นะครับ พุ่นน่ะปาดมางามแท้อีพ่อ พุ่นนะครับ ดำเหลี่ยมยุบยุบยุบพุ่นน่ะ เอาอดใจครับบ่เกิน มือสองมือดอกเด้ออีพอทั้ง อายาสุธรครับนะครับ อ่า เสร็จนิดนึงครับนะ โอ้ยมางามเถอะเนาะรถไถน้อยทั้งยโสธรเนาะ โอ้งามงามครับงาม เครื่องกับแต่งสีแต่งหยังให้ครับเก็บสีให้เครื่องกันนะ ไปฮอดละจำรถเจ้าของได้บ่เนาะเนาะบ้านนี่เนาะ พุ่นนะครับปั๊มอ่ะ โอ้สุดยอดสุดยอด นี่แหละครับ รถไถน้อยเจ้าแลดดงของพญายโสธรเตรียมออกมือสองมือนี่แหละครับ คิดว่าบ่เกิดวันอาทิตย์ดอกเด้อ นะครับ ก็สิไปส่งให้ แล้วก็หลายๆเจ้าก็เตรียมสิออกครับเนี่ย หลายๆเจ้าก็เตรียมตัวสิออกคือกัน นะครับ ตามคิวล่ะครับ นะ บัดนี้มีคนถามว่าเอาที่ตั้งมันอยู่ไส อูรถต่อ เอ่อ รถไถนานั่งขับหรือรถไถน้อยนี่ เจ้าแลดดงนี่ที่ตั้งกับหมู่สามครับ นะครับ บ้านศรีสำโรง นะ ตำบลโนนสังอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูครับ นะ นี่แหละครับ ขอขอบบุญขอบคุณ นะครับท่านผู้ชม นะที่ติดตามนะครับ นะให้กำลังแรงใจ นะ นะครับ ใส่นออีพ่อใหญ่สลองอยู่ใส่นอบานนี่เนาะ ท่านผู้ชมครับเพิ่นมีโค้งอยุธยา นะ เพิ่นมีโค้งอยุธยาครับ ผมก็บ่รู้จักว่าลักษณะมันเป็นจังไดแต่ว่าก็มีตัวอย่างอยู่ อ่าเพิ่นอยากรู้จักว่า ผมมีโค้งอยุธยา ผมสิมาให้ทางอูนี่พ่อใหญ่สลองนี่ ดัดแปลงเป็นรถไถน้อยนั่งขับเจ้าแลดดงนี่ได้บ่ว่าซั่น เออเออเออ พ่อใหญ่สร้างมาพอดีอ่าสวัสดีตอนแรกครับสวัสดี นี่ครับพ่อใหญ่หลวงนะครับนี่นี่แหละพ่อใหญ่สร้าง เบื้องคักๆครับนี่โอ้รออยู่รออยู่ ถ้าเป็นบ่าวรอก็นี่ว่าซั่นเออเดี๋ยวนี้เฒ่าแล้ว เอาใส่ละ ใส่ละอีพ่อ ใส่ละตัวอย่างรถอัน
อ๋อ
เออ
มันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มัน
อันท่านผู้ชมเพิ่น เพิ่นอยากมาเฮ็ดรถไถน้อยนั่งขับนะ
อืมอืม
เพิ่นว่าเพิ่นมีโค้งอยุธยา
ครับ
สิมาดัดแปลงเป็นรถไถน้อยนั่งขับเจ้าแรดดงนี่ได้บ่ว่าซั่นเอา
อ๋อโครงโครงอ่าโครง
ให้ความมั่นใจดูพาไปเบิ่งตัวอย่างแหน่
โครงอยุธยาเฮ็ดได้ครับ
นะ
เออเฮ็ดได้คือกัน
ครับ
เออโครงตานก
อืม
โครงอ่าอิหยังนะ ที พี ซี อิหยังนี่
เออ
ก็เฮ็ดได้เบิดครับ
ซี พี ซี พี บี
ที่
บางค่า
ที่บางค่า
<laughs> แถวบางค่าแล้วเนาะ
เชื่อมบทบันบางค่าประมาณ
เออโค้งนกอยุธยา
ครับเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดได้เบิด
ซีพีบีบางค่าก็ได้
ครับอืม คือเฮ็ดได้เบิด
เออเออใส่เบิ่งดู
ในการการ
เอาลักษณะอันโค้งอันอยุธยาจังไดก็ตาเอาเว้าฟังดูมันคล้ายของ ซี พี บี นี่แม่นบ่
ก็คล้ายๆกันนี่แหละ
นี่แม่นบ่
ครับแม่นเป็นโค้ง
ซีพี บี ครับนี่
เป็นโค้งใหญ่
ครับเป็นโค้งใหญ่แม่นบ่
ครับ
โค้งใหญ่คือกันนี่ติ
เป็นโค้งใหญ่ใหญ่สูงอยู่
เตี้ย
ครับ
อืม
คือเขาลงแล่นนำขี้ตมได้สบายพุ่นน่ะแล่นนำขี้ตมลาก
เตี้ย
เบิ่งโมเล่เบิ่ง
โอ้
อันนั้นใหญ่กว่านี้อีกพุ่นน่ะ
โอ้โค้งอยุธยาใหญ่ก่อน
ครับแม่นโมเล่
ของ ซีพี
ครับ
บี อีกเป็นบ่
เอ่อห่าลางคนก็เจ้าไปแต่ง
โอ
ก็เจ้าก็ใส่บักนี้ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าอีก
้ ปาดเป็นแต่แห้งแห้งบ่นี่โมเลใหญ่แห้งบ่
เออ ก็แห้งครับคันใหญ่ขึ้นก็ใหญ่แห้ง
แต่งชุดโอ้ ตั้งแต่ของอันบางค่า ซี พี บี นี่ก็
ใหญ่
มักใหญ่เด้ครับ
ครับเผาก็ใหญ่
อ่า เผากันใหญ่เบิ่งเผาดูล่ะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งผมจะพาเบิ่งอันนี้ของทั้งไหนครับนี่
อันนี้ของทางอ่าทางเหนือครับ
สี่เกียร์ผมได้ครับเนี่ยนี่สี่เกียร์ผมอันอยุธยามีจักเกียร์ตา
มันสิมีรุ่นรุ่นสี่เกียร์รุ่นสามเกียร์
โอ้อยุธยามีสี่เกียร์ก็มีสามเกียร์ก็มีคล้ายๆกันเผากันไงด้วยครับนี่
เผาใหญ่เผาเหล็ก
โอ้พุ่นนะครับเผากันนะอ๋อพุ่นนะเอาผมจะไทยเบิ่งตั้งแต่เลยครับเด้อนี่แหละครับเพิ่นเอามาของ ซี พี บี นะครับของบางค่าตำบลบางค่า
ที่ ซี พี บี เนาะ
เออนี่แหละครับจังหวัดฉะเชิงเทราครับนี่เพิ่นเอามาไกลอยู่เด้ครับนี่นะครับ
รถเบิร์นเขาเบิร์นหยังได้
โอ้มันแห้งแม่นบ่
คือแห้ง แห้ง
มันทดดีติ
ครับมันก็อยู่ในระบบ
หลายเกียร์แต่ว่ามัน
ทดหลายเกียร์ก็คือเกียร์หนึ่งก็ทดแต่ซ่าลง
โอ้
ซ่าลงก็ธรรมดาอีกแห้งกว่าเก่าอีก
ครับ ครับอ่าสรุปแล้วโค้งอยุธยา โค้งตานก
ครับ
โค้งซีพีบี
ครับ
บางค่าสะเซิงเศร้า
แม่น
เฮ็ดได้เบิด
เฮ็ดได้เบิดครับ
เออครับครับครับ
เฮ็ดนั่งขับได้เบิด
เอาท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามเพิ่นมีปัญหาว่าเพิ่นมีโค้งอยุธยานี่เฮ็ดได้บ่เอายืนยันอีกดู
เฮ็ดเฮ็ดได้ครับ
เออยกโป้ดู <laughs> เอาโอเคเอาขอบคุณคร
คัรับผมครับสวัสดีครับ
บเออ ให้ติดตามได้ด้วยครับ อันมีปัญหา
จะโทรเอ่อโทร
สอบถามเอาบอกเบอร์โทรเนี่ยผู้ใหญ่
อ่า
ศูนย์แปดหก
ศูนย์ หกสองสองเจ็ดหนึ่งสองหกหกครับ
คร
อืม
ับเอาเอา
โทรยามมื้อแลงเอา
เออโทษตอนเย็นนะครับน้ำเว้นเฝ้าเฮ็ดเวียก
ยามเว็นบ่ได้ยินเสียง
เอาเบอร์โทรพ่อใหญ่เปียกอะศูนย์แปดสี่เจ็ดสี่สามห้าศูนย์ห้าหก
ครับ
นะครับเด้อเอาขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ